วันนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นเกม Sorare อยู่นะครับอาจจะเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับแล้วเอ๊ะ Sorare คืออะไรนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จัก Sorare แล้วก็รู้จัก การใช้ Sorare Data นะครับในการ scout นักเตะนะครับก่อนที่เราจะทำการซื้อการ์ดแล้วก็เอาไปเล่นเกม Sorare กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับที่วันนี้เนี่ยติดตามอยู่ในช่อง YouTube แล้วก็เพจของไปดูบอลนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับเพจไปดูบอลนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาชวนอ่าเรียกว่ามาชวนกันละกันเนาะว่าใครที่อยากจะทดลองหรือว่าเคยเล่นอยู่แล้วนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Sorare นะครับ Sorare คืออะไร Sorare คือเกม NFT Player Card นะครับคือจะเป็นการให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยซื้อขายการ์ดกันได้นะครับโดยจะต้องซื้อการ์ดจากเกมก่อนนะครับแล้วก็เอาไปจัดตัวผู้เล่นนะครับแล้วถ้าเกิดเราจัดตัวแล้วได้ตามคะแนนที่เขากำหนดเนี่ยนะครับเราจะมีสิทธิ์ได้รางวัลเป็นเงินเหรียญคริปโตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวการ์ดของเราเนี่ยถ้าเป็นการ์ดที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่นักเตะเนี่ยมีผลงานในสนามที่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะทำราคาและขายบวกราคาทำกำไรได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวว่าผมขออนุญาตพาไปดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับปึ๊บอ่านี่ก็คือเกม Sorare นะครับอันนี้ก็จะเป็น Account ผมเองนะครับผมมี Account เดียวเนาะนะครับในส่วนของ Sorare เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงนะครับคราวนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกเนี่ยนะครับอยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมแนะนำตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่หกแล้วนะครับก็อันนี้ในเกม Sorare นะครับก็จะมีการตลาดซื้อขายนักเตะนะครับจะมาที่ Market ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่าการ์ด นะครับซึ่งการ์ดเนี่ยจะมีสี่แบบนะครับสีเหลืองนะครับเรียกว่า Limited นะครับอ่าแล้วก็สีแดงเนี่ยจะเป็นการ์ด Rare นะครับแล้วก็เป็น Super Rare แล้วก็มีการ์ด Unique ที่เป็นสีดำนะครับซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยนะครับก็จะมีรหัสหมายเลขแล้วก็นักเตะว่าเป็นใครนะครับชื่ออะไรตำแหน่งอะไรอายุเท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับแค่เราเข้ามาดูเนี่ยเราซื้อเลยไม่ได้นะเนื่องจากว่าถ้าเราซื้อเลยเนี่ยเราอาจจะได้การ์ดที่ ไม่ได้อ่าผู้เล่นคนคนนั้นเนี่ย เล่นไม่ค่อยดีนะครับ คือโชว์ฟอร์มในสนามมันไม่ค่อยดี มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปแข่งแล้วทำคะแนน หรือแม้แต่ว่าเราเอาการ์ดไปขายต่อได้นะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูนิดนึงนะครับ คือผมเองเนี่ยนะครับอ่าอยู่ผมจะอยู่ที่ My Club นะไหมครับ คือทางสโมสรผมเองนะครับ การ์ดที่ผมมีในมือตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งการ์ดสีขาว ซึ่งเป็นการ์ดที่เกมเขาให้ฟรีนะครับ จะไม่ต้องซื้อขายกัน แต่ว่าก็จะเล่นทำคะแนนค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดสีแดงเป็นการ์ด rare นะครับ การ์ด rare เนี่ยนะครับหนึ่งผู้เล่นจะมี หนึ่งร้อย ใบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดสีเหลืองใน limited เนี่ยหนึ่งผู้เล่นเนี่ยจะมี หนึ่งพัน ใบ ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน ใบนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดสีฟ้านะครับ super rare จะมี สิบ ใบต่อหนึ่งผู้เล่นนะครับ แล้วก็จะมี unique นะครับ สีดำ หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง ผู้เล่นเท่านั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยผมเนี่ยในช่วงแรกที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย ผมบอกนิดนึงว่าผมไม่ได้ scout อะไรเลย คือเล่นไม่เป็นเนาะ เออ แล้วก็เราก็เลยแบบ เอ้ย อยากลองเนาะ เราก็จะมีการซื้อตัวนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยไอ้การ์ดที่เราซื้อไปเนี่ย มันราคาไม่สูง นะครับ อาจจะเพราะว่านักเตะคนนั้นน่ะชื่อไม่ดังแล้วฟอร์มไม่ดีนะครับ อย่าง อย่างเนี้ยผมมีการ์ดชนาธิปนะครับ การ์ดชนาธิป นะครับ แล้วก็ อ่า การ์ดแรกๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีการ์ดนักเตะเกาหลีใต้นะครับ เอ่อ นักเตะโครเอเชียนะครับ อ่า นักเตะ สวีเดนนะครับ ซึ่งราคาไม่สูง แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะขายต่อยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มไม่ ไม่ ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ผมเนี่ยมีการขายการ์ดไปได้บ้างแล้วนะครับ โดยทำราคาได้ถึง สิบ เท่า เกือบๆ สิบ เท่านะครับ อย่างการ์ดชนาธิปเนี่ยนะครับ ในตลาดเนี่ยเขาวางในตลาด Sorare เนี่ย วางกันอยู่ประมาณหนึ่ง เอ่อ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ยูโรนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมซื้อมา สิบเอ็ดจุดห้าห้า ยูโรนะครับ แบบนี้อย่างน้อยๆถ้าผมเอาไปขายเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ยูโรเนี่ย ผมก็มีโอกาสทำกำไรได้ประมาณ สี่ถึง ถึงสิบ เท่า แล้วแต่ว่าตัวเจชนาธิปเนี่ยนะครับ มีฟอร์มการเล่นในช่วงเวลานั้นน่ะมากน้อยแค่ไหนนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวฟอร์มการเล่นเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะนะครับ อันดับแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ดูที่การ์ดนักเตะครับ ซึ่งการ์ดนักเตะเนี่ยนะครับ ชนาธิปของก็จะมีอ่าลักษณะการบอกเลยว่าย้อนหลังเนี่ยนะครับเขา มีฟอร์มการเล่นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าโดยคะแนนเฉลี่ยเนาะจะมี แปดสิบ สี่สิบหก สามสิบสาม คือเต็มร้อยอ่ะนะครับ ชนาธิปเนี่ยนะครับมีออกมาเท่าไหร่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยชนาธิปจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด คะแนนนะครับ นี่คือเฉลี่ย ห้า นัดหลังนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับถามว่า เราเจอแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อนะครับ อยากจะซื้อการ์ดชนาธิปอีก อ่า เราก็อาจจะเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ นะครับ ตัว search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าชนาธิป ครับ ซึ่งการ์ดเดิมเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยซื้อตอนทางเจเนี่ยนะครับเขาอยู่ กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนเขาย้ายมาคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับซึ่งตัวตัวเจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ์ดของเขาเองเนี่ยทั้งสีแดงนะครับสีฟ้าแล้วก็สีสีเหลืองนะครับให้เรามาที่คำว่าการ์ดนะครับพอเรา search เข้ามาแล้วนะครับระบบจะบอกว่าการ์ดเนี่ยของเจเนี่ยนะครับถ้าขึ้นว่า buy เนี่ยแสดงว่ามีคนเป็นเจ้าของอยู่แล้วก็ตั้งราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่โดยราคาตลาดของเจเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบจุดหกแปด ยูโรซึ่งถ้าผมวางขายเนี่ยแล้วผมขายได้ผมก็จะมีกำไรแล้วประมาณ ห้า เท่านะครับ ห้าถึงหก เท่านะครับการ์ดสีแดงนะครับการ์ดสีแดงก็จะแบ่งเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับกับ สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเนี่ยตอนนี้ก็ไปนะครับประมาณ ห้าร้อย กว่ายูโรนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้นทางเขาซื้อเข้ามาเท่าไหร่นะอันนี้ต้องกดเข้าไปดูในการ์ดนะครับแล้วก็สีฟ้ายังไม่มีนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยถ้าเราอยากซื้อคือคือซื้อได้เลยไหมอ่าถ้าเรามีเงินนะครับมีเงินที่เป็นเหรียญคริปโตเนี่ยนะครับจะมีกระเป๋าคริปโตอยู่มุมขวาเนี่ยเราสามารถกดซื้อได้เลยครับคือซื้อจากผู้เล่นที่เขาวางขายนะครับแต่ถ้าเราไม่ซื้อจากผู้เล่นที่เขาวางขายเนี่ยนะครับเราต้องรอให้นะครับระบบเนี่ย ขึ้นว่า bid คือระบบจะปล่อยการ์ดออกมานะครับมาให้เราแย่งกันประมูลแล้วก็เป็นเจ้าของการ์ดนะครับในขณะที่นะครับ คนที่ถือไว้ยังไม่ขายก็มีนะครับเช่นอ่ะอย่างคนเนี้ยนะครับซื้อมา สี่สิบจุดสองศูนย์ ยูโรใช่ไหมครับอ่ะคนนี้ซื้อมา สี่สิบ ซึ่งเขาซื้อแพงกว่าผมอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยผมมีกับผมเตรียมทำกำไรแล้วรอแค่ว่าเจเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มให้ดีกว่านี้นะครับคือหมายความว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยจะจะสูงกว่านี้เนี่ยผมก็สามารถบวกทำกำไรได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่านะครับถ้ามีเครื่องหมายเป็นลูกลูกศรไปกลับนี่คือเขาเทรดมาคือมีการแลกการ์ดกันนะครับการแลกการ์ดกันนะครับนะครับลองกดดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมเขาจะมี transfer นะครับ ต่อมานะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะไปที่ตลาดนักเตะละอยากจะซื้อแล้วอ่านะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยสามารถใช้บัตรเครดิตในการซื้อได้นะครับให้ไปที่ Market ครับ Market เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีนะครับพอ search มาก็จะมีคำว่า new card เห็นไหมอ่า new card ก็คือการ์ดที่เพิ่งปล่อยมาให้ bid อย่างการ์ดของ Erling Haaland เนี่ยจะเห็นว่าการ์ดสีแดงเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งวันหกชั่วโมงเนี่ย นะครับจะหมดเวลาประมูลซึ่งราคาอยู่ตอนนี้ประมูลกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยูโร นะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงซึ่งเราก็คงจะไม่ไปไปยุ่งกับเขาเพราะว่าถ้าใครงบน้อยอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้งบประมาณเยอะนะก็เอาพอดีพอดีเพราะใช้บัตรเครดิตในการซื้อนะครับคราวนี้ตรง Market นะครับก็ให้ไปที่คำว่าการ์ดเลยครับ ตรงการ์ดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการประมูลอยู่นะครับซึ่งนับถอยหลังตามเวลาจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะเด้งไปเรื่อยๆอ่าแบบนี้ครับคือจบจบการประมูลแล้วก็จะมีการ คนที่ประมูลชนะเนี่ยเขาจะได้การ์ดไปนะครับ ซึ่งราคาจะจะเห็นว่ามีทั้งสูงไม่สูงนะครับ เมื่อสักครู่มี เก้าสิบ ยูโรด้วย บางคนก็จะเป็น สาม นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ครับจะ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับโจซิฟมิสิกนะฮะหนึ่งร้อยสิบแปด ยูโร ตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ คะแนนเฉลี่ย หกสิบเก้า นะครับ ซึ่งคะแนนเฉลี่ยตรงนี้แหละ มันจะเป็นการบ่งบอกราคาการ์ดนะครับ ว่าการ์ดแต่ละใบนะครับ นักเตะแต่ละคนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการเล่นเนี่ยห้าเกมย้อนหลังอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ อย่างคุณโจเซฟมิสิกเนี่ยมิสิกอ่าก็มีร้อยสิบประมาณ หกสิบเก้า นะครับอ่าลองกดเข้าไปดู ครับเขาบอกว่าค่าค่าเฉลี่ย หกสิบเก้า ซึ่งสูงนะ อันนี้จะเป็นการ์ดที่ราคาดี นะครับ ราคาดีมากๆนะครับ ซึ่งโดยค่าเฉลี่ยเขาจะเห็นว่ามีฮะแต่ละแมตช์เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภามา สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ เก้าสิบสาม แล้ว เก้าสิบแปด นะครับ พอเฉลี่ยมาปุ๊บจะได้ หกสิบ กว่าๆ ซึ่งอุ๊ยแบบนี้เนี่ยแสดงว่าฟอร์มเขากำลังดี นะครับ ถ้าเกิดใครถือการ์ดใบนี้อยู่นะซึ่งบางทีเราไปประมูลในราคาที่ราคาที่ต่ำมานะครับ แล้วเราค่อยมาขายราคาที่สูงแบบนี้เนี่ยเราทำกำไรได้ หรือแม้แต่เราซื้อราคาที่ต่ำแล้วพอฟอร์มดีปุ๊บเอ้ยเราจัดทีมลงแข่ง ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ทีมของเราเนี่ยนะครับคะแนนในการลงแข่งนะครับมันสูงนะครับ มันก็มีโอกาสรับรางวัลด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยตอนที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณห้านะครับห้านัดห้านัดครับห้านัดนะครับห้านัดย้อนหลัง นะครับ ผมอยากบอกอยากบอกทุกคนว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยอย่าเพิ่ง ไปซื้อทันทีนะครับ เหมือนผมตอนแรกๆเนี่ยผมไปซื้อทันทีไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ กดกดกดก็บางทีก็ขาดทุนก็มีนะครับ คือขาดทุนคือมันถือแล้วมันขายไม่ออก ฟอร์มก็ไม่ได้ดีนะครับ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ครับ คือหลังจากที่เราสมัครเข้ามาเล่นเกมเนาะนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาพิมพ์มาที่ sorare data dot com นะครับ แล้วก็สามารถที่จะล็อกอิน Account ของเราเนี่ยกับ Sorare ได้เลย Sorare Data คือนะครับฐานข้อมูลที่ทาง Sorare เนี่ยเขาเก็บไว้ว่าเก็บข้อมูลไว้ให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเข้ามาค้นหาหานักเตะหรือว่าดูคะแนนเฉลี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถมาดูฐานข้อมูลตรงนี้ได้ นะครับพอเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเลยจะเห็นว่าเนี่ยครับ ตัวผู้เล่นนะครับที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือนะครับ ตัวผู้เล่นที่กำลังเกิดการประมูลกันเกิดขึ้นนะครับนี่เห็นไหมอ่าเฟอร์ฮัตคาแพนนี่เห็นไหมอยู่นี่แหละนะครับ คาแพนผมเรียกถูกบอกกันไม่รู้นะเนี่ยครับคือเขาจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมจะสอนการเช็ค Data นักเตะก่อนนะครับ Data นักเตะระหว่างที่เรากดประมูลตั้งแต่แรกนะครับแต่แก่ก่อนที่เราจะกดประมูลเนี่ยนะครับให้เราดูอะไรบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกเนี่ยผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีว่าเขาเป็น การบอกว่ามีการซื้อขายกันในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ auction เท่าไหร่ offer ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นักเตะคนไหนเนี่ยนะครับ เทรนด์ที่กำลังมาเลยนะว่ามีการแบบซื้อขายการ์ดกันด้วยราคาที่ดีที่สุดนะครับ ในช่วงเวลานี้นะมีใครบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่อยากให้ให้ทำให้เลือกเนี่ย เอาง่ายๆเลยครับ มือใหม่มาตรงนี้เลยครับนะครับ ให้มาเลือกประเภทการ์ดก่อนนะครับ อย่างสมมุติเนี่ยเอ่อผมเลือกการ์ดเป็นการ์ด rare แล้วกัน การ์ด rare นะครับ การ์ด rare การ์ด rare เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกเลยว่านะครับ ตัวสโมสรเนี่ยผมก็ยังไม่เลือกนะ อ่าเขาก็คือจะฟรีไปเลย ผมก็จะมาเลือกเป็นตำแหน่งที่ต้องการ อย่างเช่นผมต้องการตำแหน่งเป็นอ่า มิดฟิลด์นะครับ นะครับ มิดฟิลด์ เห็นไหม แล้วก็เลือกนะครับเป็น Global All Star คือสามารถเล่นลีก เล่นลีก All Star คือทั่วโลกได้เลย เอามารวมกันได้นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับผมก็เลือกตามอายุนะครับ อายุเนี่ยผมจะเฉลี่ยเนี่ยผมจะเลือกอยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยยังสามารถที่จะเวลาซื้อมาเนี่ยมันสามารถขายหรือทำกำไรต่อได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็โปรเอ่อ price filter เนี่ยก็อยู่ที่เราเลยครับ เราจะเลือก price ราคาเท่าไหร่ไหมนะครับ คราวนี้นะครับ มาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ player status นะครับ ก็ถ้า starter คือ คือเป็นตำแหน่งที่เขาสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ แอล ห้า แอล สิบห้า แอล ยี่สิบ แอล สี่สิบ อันนี้คือค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบห้า เกม สี่สิบ เกม เราสามารถดูได้ ส่วนใหญ่ผมจะดูประมาณสัก สิบห้า ก่อนนะครับ ตรงนี้ พอกดตรงนี้ปั๊บนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ค่าเฉลี่ยนะครับ ของนักเตะแต่ละคนเนี่ย ที่มันขึ้นมานะครับ ค่าเฉลี่ย สิบห้า นัดย้อนหลังเนี่ย ถ้าเราจะไปกดซื้อ เราควรจะดูตรงนี้ก่อนด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมดูตรงนี้ฮะ ผมดูเสร็จแล้วปั๊บ เฮ้ย อ่า ผมดู สิบห้า นัดย้อนหลัง อันนี้จะเป็น ห้า นัดนะครับ นี่จะเป็น สิบห้า เกมนะครับ ผมมาดูปั๊บ ในตัวการ์ด rare เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเลือกคะแนนเฉลี่ยที่มันแตะๆ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบ กว่านะครับ ผมก็จะไม่ไปเล่นที่ต่ำกว่าที่มันเป็นสีเขียวอะ เช่นเป็นสีเหลืองนะครับ หรือว่าเป็นสีฟ้า เพราะว่าถ้าสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าค่าเฉลี่ยเขาไม่ดี หรือถ้าสีฟ้าราคามันจะแพงไป ถ้างบประมาณเราไม่ถึง เราก็จะไปสู้กับเขายากนะครับ อันนี้ผมก็จะมาดูเพราะว่าทำไมผมต้องเลือกการ์ดประมาณนี้ เพราะว่าการ์ดที่ค่าเฉลี่ยประมาณนี้เนี่ย ผมเวลาไปลงเล่นเนี่ย มันสามารถลุ้น ลุ้นรางวัลได้นะครับ ลุ้นรางวัลอันดับประมาณสัก สองพัน กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ แบบโดยค่าเฉลี่ยคะแนนเนี่ย ถ้าเป็นการ์ดสีแดงการ์ด rare เนี่ย ถ้า ถ้ามีค่าเฉลี่ยคะแนนสัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสรับรางวัลประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อี ที เอช นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามจะปั้นอยู่นะครับ จะ ก็จะปั้นก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าผมดูปั๊บ ผมจะดูเลย อ๋อ ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามสี่ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ผมก็จะเล็งแล้วว่า เออ เดี๋ยวนักเตะคนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อผมก็เตรียมจะไป scout แล้วแล้วก็เตรียมจะซื้อนะครับก็อาจจะไปประมูลแย่งกันแล้วก็ผมก็จะมีงบในใจว่าถ้าราคาเกินสองร้อยยูโรเนี่ยผมจะไม่เล่นแล้วถ้าเกิดมีการประมูลเกินเกินมากกว่านั้นผมก็จะจะมีงบประมาณอยู่ในใจประมาณนี้เพื่อไม่ให้งบประมาณมันมันเกินไปนะครับอย่างเงี้ยครับโรมันนะครับคือเอ่อเคิร์ช เคิร์ชบอมนะนะครับก็นี้ก็น่าสนใจเนี่ยสี่สิบแปด ห้าสิบสองเงี้ยโอเค สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเนี่ยยังได้พอได้อยู่นะครับออสการเบอร์เก้ออสการนะครับยังพอได้อย่างมาตรงเนี้ยโอบาน่าเอ็นวูบูดูอ่ะอันนี้ก็พอได้อายุประมาณยี่สิบสี่นะครับพอได้ราคาไม่แพงด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ อย่างเงี้ยพอเล่นได้นะครับพอเล่นได้ราคาก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะพอผมเจอแล้วปุ๊บอ่าทำยังไงครับผมอยากจะไปหาคุณมัตเทอุส ทาเฟอร์เนอร์ใช่ไหมอ่าผมก็กลับไปที่ Sorare นะครับแล้วก็ไปที่ Market เสร็จแล้วผมเลือกการ์ด rare ครับ นะครับการ์ด rare นะครับแล้วก็เลือกเป็นนะครับอ่า position เนาะ midfield ผมหา midfield อยู่นะครับ นี่นะครับพอหา midfield ปั๊บนี่ครับก็จะเป็นนักเตะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ที่อยู่ในใน Sorare Data เพราะมันจะนะครับให้เราเห็นเหมือนกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับอย่างคนนี้เนี่ยคุณอีดินวิสกาเนี่ยเจ็ดสิบสามด้วยเฉลี่ยโอ้เห็นไหมเขาแย่งกันประมูล สองพัน กว่ายูโร นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรซึ่งเราไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดจะเอานักเตะเอ้ยตัวนี้มันถูกนี่ลองเล่นไหมลองลองลองจับไหมคือพอมาดู Data บางทีมันแบบมันมันไม่ตรงกับสเปคเราเช่นอ่าอันเนี้ยนะครับ อายุยี่สิบห้าแต่ว่าไม่ได้อยู่ในลีกออสตาเงี้ยก็ก็ยากนิดหนึ่งนะครับอายุยี่สิบเจ็ดอายุสามสิบสามเงี้ยค่าเฉลี่ยยี่สิบสองมันก็ไม่มีใครอยากกดไงนะครับพอมานี้ปุ๊บอ่านี่เห็นไหมนี่ครับมัตเทอุสทาเฟอร์เนอร์เนี่ยอ่ะผมก็จะแบบกดกดอันนี้ไว้ก่อน นะครับแนไว้ก่อนหรืออีกอันนึงนะครับผมก็จะแบบถ้าตั้งใจจะเอาแล้วเนี่ยผม bid เลยผมกด bid ก่อนเลยนี่นะครับ bid ก่อนเลย นะครับ นะแล้วก็กด bid รอเลยนะครับแล้วมันก็จะมีการคอยเตือนว่าถ้ามีใครประมูลมากกว่าเรานะครับคือเราก็ bid แบบจองไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็ได้นะครับนี่เหลืออเล็กซานเดอร์กันว่าวกัน เอ่อกรุนวาลนะครับเนี่ยกันว่าขออภัย <laughs> นะครับกรุนวาลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ขึ้นใน Sorare Data เพราะอะไรครับผมเลือกอายุไม่ไม่เกินสามสิบเอ็ด คนนี้อายุสามสิบสองแต่ถามว่าถ้าเราไม่ซีเรียสอ่ะพออายุการใช้งานพอจะได้เนี่ยก็ก็เอาเลือกไว้ก็ได้ค่าเฉลี่ยสี่สิบเก้าแต่ต้องไปเช็ค Sorare Data อีกทีนึงว่าสิบห้าเกมย้อนหลังเนี่ยเขาค่าเฉลี่ยประมาณนี้ไหมนะครับถ้าให้ดีเนี่ยให้ให้สีแตะประมาณสีเขียวเนี่ยกำลัง work นะครับอ่ะนี่ก็เป็นวิธีการใช้ Sorare Data แบบง่ายๆนะครับในการเลือกซื้อและประมูลนักเตะนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ สามารถ ดูซ้ำแล้วก็เอาไปลองใช้งานกันได้นะครับจริงๆมันมีอีกวิธีนึงถ้าเราไม่ประมูลเราจะดูในเรื่องของ นักเตะที่เขาแบบแบบมีค่าเฉลี่ยแล้วมีคนที่เขาถือการ์ดอยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะไปขอซื้อเขาหรือว่าเราอยากจะ ไปไปหาคนที่เขาวางขายเนี่ยนะครับโดยดูดูจากคนที่เขามีการ์ดอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการเลือกดูอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเป็นคลิปถัดไปกันละกันคลิปนี้ก็จะแนะนำให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาฟังเข้ามาติดตามเนาะหากผมพูดผิดพูดไม่ดีพูดพูดไม่ถูกต้องยังไงเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยฝากรบกวนนะครับติดตามเพจไปดูบอล นะครับเราเนี่ยจะมีการแนะนำวิธีการซื้อตั๋วนะครับบรรยากาศในการไปเข้าชมหรือแม้แต่ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็จะมาเล่ามาแชร์กันนะครับมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็มาแนะนำกันนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ